ครับกลับเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสในช่วงที่ 3 ช่วงที่ 3 วันนี้ผมจะพาแฟนๆรายการของเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสไป รับรู้ร่วมกันในแง่มุมของศิลปะวัฒนธรรมและวรรณกรรม นั่นก็คือที่บ้านนักเขียนห้องเรียนสีสันศิลปะ หรือว่าบ้านกนกพงศ์ นะครับสมพันธ์เนี่ยที่ตลาดใต้โหนดพัทลุงเนี่ย เขาจะจัดงานบ้านนักเขียนพื้นที่ศิลปะวัฒนธรรมรุ่มทะเลสาบ ซึ่งเขาจะจัดกันวันที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 นี้ผมก็เลยอยากจะพาแฟนๆรายการไปสัมผัสกันแล้วก็คนที่ผมจะพูดคุยวันนี้เนี่ยนั่นก็คือคุณเจนนะครับสงสัมพันธ์ซึ่งเป็น คนที่นะครับเป็นพี่ชายของคุณกนกพงศ์ที่มีส่วนสำคัญในการที่จะนะครับ ให้คุณกนกพงศ์เนี่ย สนับสนุนการสร้างงานวรรณกรรมของคุณกนกพงศ์หรือถ้าคน ที่อยู่ในแวดวงวรรณกรรมเขาจะรู้จักกันในนามของนายหัวเจน นะครับซึ่งเป็น นายหัวของกลุ่มนะครับนักเขียนที่ ในส่วนภาคใต้และก็เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์นาครเอาละครับไปคุยกับ คุณเจนสงสัมพันธ์กันครับสวัสดีครับพี่เจนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุปันและก็ แฟนๆรายการที่ติดตามรายการ ของคุณสุปัน รายการนี้หลากหลายมาก
ครับ <laughs> ก็ต้องขอบคุณพี่เจนนะครับที่ให้โอกาสเราได้พูดคุย ผมคงอยากจะต้องพูดถึงว่าทำไมอ่ะพี่เจนมันต้องเป็นบ้านนักเขียนพื้นที่ศิลปะวัฒนธรรมรุ่มน้ำทะเลสาบทำไมไม่เป็นเรื่องของงานวรรณกรรมกนกพงศ์กับสังคมสังคมกับวรรณกรรมกนกพงศ์เลยอย่างเงี้ยครับพี่เจน
คือภาพตัวนี้นะภาพแรกเป็นภาพขนกพงศ์นักเขียนที่เป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าขนกพงศ์เนี่ยอยู่ในหลายภาคส่วน
ครับ
ส่วนของศิลปะส่วนของวรรณกรรมส่วนของดนตรี แล้วก็ส่วนของการขับเคลื่อน สังคมการเมือง
ฮะครับ
โดยเฉพาะในช่วงพฤษภาธมิฬอะไรพวกนี้นะ
ฮะครับ
ก็ถือว่าเป็นหัวกระบวนละในทางด้านนักเขียนหนุ่มนะครับนำนักเขียนหนุ่มเข้าสู่กระบวนการทางสังคมด้วยอะไรด้วยแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต
ฮะ ฮะ ฮะ
เพื่อให้เกิดประโยชน์ตนแล้วก็ให้เกิดประโยชน์ท่านนะ
ฮะ
คือลงไปเพื่อจะ ลงไปพื้นที่เพื่อจะหาแรงบันดาลใจในการเขียนงาน
ครับ
นะแล้วก็ไปเห็นชาวบ้านอะไรต่างๆก็คิดเผื่อสังคมด้วยนะว่าสังคมที่มันวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะ
อืม ครับ
นักเขียนและก็ศิลปินจะช่วยชาวบ้านอย่างไรเพราะนั้น ภาพขนกพงศ์ ในแง่นี้จึงทำให้ เกิด หุบเขาฝนโปรยไพรขึ้นมาคือก็ไปสถาปนาว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ภาคประชาชนเป็นพื้นที่
อืมครับ
ที่ศิลปินจะทำงาน ออกมาจากชนบทว่างั้นเถอะ
ครับ
นะ จะ อยู่กับ ชาวบ้านอยู่กับเศรษฐกิจ
ฮะ
ชุมชนจริงๆนะครับตรงนี้ แต่ทีนี้ พอ กนกพงศ์เสีย ไป พอกนกเสียเวนกนกพงศ์เสียไปเราก็ คิดว่า ถ้า เรายัง อยู่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยไม่มีคนดูแล
อ่าครับ อืม
ก็เลย ยกหุบเขาฝนโปรยไพรมาเป็นบ้านนักเขียนที่พัทลุง
ครับ
มาที่บ้านเกิดของกนกพงศ์
ฮะ
นะย้ายจากโน่นมาแต่ทีนี้ทำไปทำมาเนี่ยนะในภาคประชาชนเนี่ย แรกเนี่ยเรารองรับญี่ปุ่นฝรั่งอะไรต่างๆซึ่งเขาเบื่
โอ้
อที่จะเที่ยวภูเก็ตซึ่งเป็นเหมือนกับฮาวายเหมือนกับ
ฮะครับ อืม
การท่องเที่ยว
เบื่อ
อื่นๆนะ
ครับเบื่อเมืองท่องเที่ยวกระแสหลัก
ฐานเริงรมโสเพณีการหลอกลวงอะไรต่างๆเนี่ย
อ่าครับ ครับ
และเป็นเมืองของคนอื่นแล้ว
<laughs> ครับ
มาที่บ้านกนกพงศ์มานอนมาอะไรต่างๆเนี่ย นะเรารองรับได้แค่นั้นแต่ว่าต่อมามันเกิดตลาดชุมชนขึ้นมา
ครับ
ทำให้เราได้รับโจทย์ใหม่ก็คือเราสามารถที่จะ บริการคนที่จะเข้ามาสู่ในพื้นที่มาดูงานศิลปะมาดูอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
ในสัปดาห์หนึ่ง นะเกือบหมื่นคน
ฮะ
นะครับเกือบหมื่นคน ก็เลย สร้างรายได้ทีเนี้ยสร้างรายได้ จากสินค้า
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยนะ
ฮะ
บ้านนักเขียนก็เลย ลดระดับลงมาทั้งที่เป็นตัว เริ่มต้นนะครับกลายเป็นหลาดใต้โนดกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ฮะครับ อ๋อครับ
ดังนั้น คราวนี้เวลาที่จะ ชูงานเพื่อรำลึกกนกพงศ์สงสมพันธ์ เลยต้องไป ชู พื้นที่ที่ชาวบ้านเขารู้จัก
ฮะ
มากกว่า ความเป็นศิลปินความเป็นนักเขียนของกนกพงศ์นะครับตรงนี้แต่เนื้อหาเดิมก็ยังคงอยู่นะครับ
ครับ ฮะ ครับ
เลยกลายเป็น นำเสนอกว้างกว่าเดิม
อืม
กลายเป็นบ้านนักเขียนพื้นที่ศิลปวัฒนธรรมลุ่มทะเลสาบ
ครับ
ปีนี้เอาลุ่มทะเลสาบมาเพราะว่าหนึ่งเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะเศรษฐกิจการค้า
ครับ
ที่มีมาแต่โบราณในภาพของหลาดใต้โนด
อืม
มีการเวิร์กช็อปอะไรต่างๆเนี่ยนะของการสร้างสินค้า
ครับ
นะในส่วนนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เอาศิลปะมาใช้ยังไงให้เป็นธรรมชาติให้ผลิตภัณฑ์นี้ มีความสวยงาม
ครับ
นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือดินแดนนี้เป็นดินแดนนักเลง
อืมเมืองพัทลุงเนี่ยนะครับ
เป็นดินแดนนักเลงคือดินแดนปัญญาดินแดนนักเลงดินแดนการค้าเนี่ยนะ
ครับ
ดินแดนนักเลงก็ต้องมีอาวุธประจำกาย
ฮะ
ก็คือกริชก็เลยเอากริชมาด้วยปีนี้
กฤษนะ อ๋อมีนิทรรศการกฤษ
ว่ากริชมันกำลังจะหายไปแต่กริชนี่มันร่ำลือไปถึงชวานะครับ
ฮะครับ
ไปถึงชวาไปถึงหมู่เกาะมาดากัสการ์อะไรต่างๆนี่ว่ากริชจากลุ่มนี้แหละ
ฮะครับ ฮะ
ที่เป็นของสะสม
ครับ
ของเราเนี่ยเป็นอาวุธ
ฮะ
นะเป็นอาวุธแล้วก็เป็นเครื่องหมายของ The Prince เราจะใช้คำว่าอะไรผู้ครองนครหรือว่าชุมชนต่างๆคือพัทลุงมันมีชุมชนต่างๆเกิดขึ้นมา
ผู้ ฮะครับ ฮะฮะ
ด้วยการช่วยตัวเอง
ครับ
รัฐก็คือเมืองพัทลุงไม่มีทหาร
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่จะทำการรบเนี่ยนะต้องเอาคนของ ถ้าเป็นอิตาลีก็เราว่า คนของ The Prince
ฮะครับ
นะมันจะเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่เจ้าชายก็คือเจ้าสำนักต่างๆชุมโจรนะตอนหลังก็เรียกว่าชุมโจร
ฮะ ฮะ ฮะครับ อืม
ก็จะมีกริชเข้ามานะครับก็เอากริชนี้เป็นพื้นที่วัฒนธรรมเติมเข้ามาภาควรรณกรรมครับ
ครับ ฮะครับ
เติมเข้ามากับภาควรรณกรรมแต่ส่วนอื่นก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมครับ
ครับท่านฟังจากที่พี่เจนเล่ามาเนี่ย ตลาดใต้โหนดเนี่ยหรือตลาดใต้โหนดเนี่ยไม่ใช่แค่ตลาดชุมชนขายสินค้าหรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่มันเป็นพื้นที่ทางศิลปะและวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีของชนพื้นบ้านด้วย
ครับ
แล้วก็เติมวรรณกรรมเข้าไปถ้าพูดถึงวรรณกรรมพี่เจนครับต้องรบกวนหน่อยละคนรุ่นเก่าหรือคนร่วมสมัยอย่างผมเนี่ยอาจจะรู้จักกนกพงศ์เป็นอย่างดีแต่ถ้าคนรุ่นใหม่ๆคอวรรณกรรมรุ่นใหม่ๆหรือคอการเมืองอาจจะไม่เข้าใจผมเคยอ่านนะครับการให้สัมภาษณ์ของกนกพงศ์หลายครั้งแล้วก็มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกันอยู่2
ครับ
ครั้งเนี่ยกนกพงศ์บอกว่าเขาเติบโตมาจากกลุ่มนาคร แล้วก็เขาบอกว่าเขาได้เรียนรู้การสร้างงานวรรณกรรมมาจากกลุ่มนาครตรงนี้ระหว่างกลุ่มนาครกับกนกพงศ์เป็นยังไงบ้างครับพี่เจนครับ
คือ กลุ่มนาครเนี่ยมาจากนักกิจกรรม
ครับ
ในมหาวิทยาลัยก่อน
ฮะครับ
นะคือเมื่อก่อนเนี่ยนะศูนย์นิสิตอะไรต่างๆเนี่ยนะหรือว่ามหาลัยเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ 14 ตุลา
ครับ
การขับเคลื่อนสังคมเนี่ยมันมาจากเสียงสะท้อนของคนหนุ่มสาวในมหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับเพราะนั้น ประธาน ชมรมค่ายอาสา นายกองค์การนักศึกษา ในส่วนที่เป็นภาคใต้นะ
ครับ
ก็คือ มสวสงขลามหาลัยสงขลานครินทร์มอ
อ่าครับ
วิไลครูเนี่ยเป็นบทบาทสำคัญเหมือนกันนะวิไลครูสงขลาวิไลครูนครศรีธรรมราชวิไลครูสุราษฎร์ธานีข้ามไปจนกระทั่งไปถึงภูเก็ตเนี่ยนะ
อ่าครับ อืม ครับ
คนเหล่านี้เขามีการเคลื่อนไหวตั้งแต่ยุคหลัง 6 ตุลา
อืมครับ
ยุค 14 ตุลากับยุค
ฮะ
6 ตุลานั้นก็เป็นยุคหนึ่งนะ ทีนี้พอจบมาแล้วเนี่ยนะ ยังเคลื่อนไหวต่อแต่ว่า มันไม่มีการเมืองให้เคลื่อนไหวครับเพราะว่า
โอ้
นโยบาย 66/23 ออกมาแล้ว
อืม
นะนักศึกษาที่เคยต่อสู้กับภาครัฐ
ครับ
อยู่เนี่ยก็ ออกมาเพราะฉะนั้นแนวทางในการพูดถึงสังคมในการ เคลื่อนไหวใหม่ก็กลายเป็นเคลื่อนด้วยวรรณกรรมเคลื่อนด้วยวัฒนธรรมเคลื่อนด้วยประวัติศาสตร์
ครับ
มันก็กลายเป็นเนื้อในของวรรณกรรม นะเมื่อไอ้ผู้นำนักศึกษาเหล่านี้ที่เคยเคลื่อนไหวมาเนี่ย
อืม
มาอยู่ในภาคความเป็นจริงแล้วเนี่ยเป็นครูบ้างเป็นอะไรบ้างนะ
ฮะครับ
จะไม่เป็นการรวมตัวกันในนาม นิสิตนักศึกษาภาคใต้
ครับ
กี่สถาบันแล้วนะครับ ก็กลายมาเป็น กลุ่มวรรณกรรมต่างๆและรวมเป็นกลุ่มนาครในปี
อืม
2525 ต้องถือว่า
โอ้ครับ
2525 เนี่ยถือว่า 200 ปี รัตนโกสินทร์อะไรอย่างเงี้ย
ฮะครับ
แต่200 ปีรัตนโกสินทร์ก็เกิดกลุ่มนาครขึ้นมานะเคลื่อนไหว ในเรื่องของวรรณกรรมศิลปะ
ฮะ
ประวัติศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยนะก็เป็นเนื้อใน
ครับ
ของศิลปะที่มีวรรณกรรมเป็นเป้าหมายใหญ่นะครับ
ฮะ
กนกพงศ์ก็อยู่มัธยม 1มัธยม 2 ในตอนที่ตั้งกลุ่มนาครขึ้นมา
อืม นาคร ครับ
ครับ
ฮะ สิ่งเหล่านี้มันปรากฏอยู่ในงานของกนกพงศ์เรียกว่าตลอดเลยนะครับพี่เจนก็ไม่ว่าจะเป็นใน เรื่องของรวมเรื่องสั้นที่เขาได้รางวัลซีไรต์เนี่ยนะครับว่าด้วยแผ่นดินอื่นเนี่ยนะครับหลายเรื่องทีเดียวมันสะท้อนแง่มุมทางสังคมแล้วก็ชุมชนในการต่อสู้ของทุนนิยมในยุคนั้นผมมีโอกาสตอนที่กนกพงศ์เขาจัดงานอ่านกวีการเมืองว่าด้วย
ครับ
สิ้นไส้
สิ้นได้สิ้นได้สิ้นใบสี
สิ้น นะครับ
สิ้นได้สิ้นใบสี
ครับ
ประชาชีประชุมเพลิง
เนี่ยแหละฮะก็ถือว่า
นะครับ
ตอนนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าแรงแต่ภาคการเมืองเขาก็รับได้นะครับแต่ว่าเป็นการเคลื่อนไหวทางศิลปะพี่เจนครับถ้าจะพูดถึงวันที่7ที่8ที่9เนี่ย มีอะไรน่าสนใจเผื่อแฟนๆรายการหรือคนวรรณกรรมหรือคนที่สนใจประวัติศาสตร์วัฒนธรรมท้องถิ่นจะเข้าไปร่วมงานเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ก็คือ อันดับแรกนะก็ต้องมีคอนเสิร์ตหุบเขาฝนโปรยไพร
โอ้ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่19เพราะว่า ตอนที่กนกพงษ์เสียเนี่ย
ฮะ
เราจะเห็นว่า มันมีเพลงเกี่ยวกับกนกพงษ์เกิดขึ้นมามากมายเพราะว่ากนกพงษ์เนี่ย ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายต่อหลายคน
ฮะครับ
นะอย่างแอดคาราบาวอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
แอดคาราบาวเขาอยากเขียนหนังสือเรื่อง25 ปี 25 ปีการกำเนิดคาราบาวเนี่ยก็
ครับ
เอามาให้กนกพงษ์ดูกนกพงษ์ว่ามันไม่เป็นหนังสือ
ฮะ มันเป็นคำบอกเล่า
นะ พี่แอดต้องเขียนอย่างนี้อย่างนี้นะ
ครับ
ก็คือว่าทำไมมันต้องมีคอนเสิร์ตนะพี่แอดต้องเขียนอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เปิดคอลัมน์ให้แอดคาราบาวเขียน
อืม ฮะ
นะครับแต่แอดเนี่ยเขียนมาแบบเขียนภาษาตามภาษาของเขานะ
ฮะครับ
เขาอาจจะเก่งในการเขียนกวีเขียนเพลงนะแต่ว่าพอมาเขียน
ครับ
เป็น หลังในสไตล์แอด
ฮะครับผมฮะ
นะที่รวมเล่มเนี่ย ไอ้สามตอนแรกกนกพงษ์โละหมดเลยแล้วเขียนเองเลย
อืม
เขียนเองพอตอนที่สี่นะครับตอนที่สี่ส่งกลับไปบอกว่า คงจะรู้แล้วว่าเป็นยังไงแอดเขาเป็นคนฉลาดนะครับเขาเก่งเพราะว่าตั้งแต่รุ่นพ่อมาแล้ว
ฮะครับ
ตั้งแต่ตอนที่สี่นะครับแอดก็เขียนอย่างสละสลวยมากนะเพราะฉะนั้นตอนที่กนกพงษ์เสียนะ
อืม
แอดก็ต้องแต่งเพลงให้กนกพงษ์เลยนะ
ฮะครับ
แต่งมาในงานศพเลยครับ
ครับ
นะเพลงกนกพงษ์อ่ะก็คือเอาบทกวีกรเปล่าของเขาที่รำลึก ลงใน
กนกพลครับ
หนังสือ ไว้อะไรกนกพงษ์เนี่ยก็แต่งเพลงมาแล้วคนอื่นก็แต่งออกมาในเวลานั้นเพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตหุบเขาฝนโปรยไพร
นะฮะครับ
นะก็ ตั้งแต่ครั้งแรก ก็เป็นคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นงานนี้จะเป็นครั้งที่19เพื่อรำลึกถึงกนกพงษ์
ฮะ
นะเพลงที่กนกพงษ์แต่ง อีกหลายเพลงซึ่งอาจจะมีการบันทึกบ้างไม่บันทึกบ้าง
ฮะครับ
นะก็อาจจะกลับมาด้วยอะไรเนี่ยนะเพลงคนเลว
ฮะคนเลวนี่ดังมาก
เพลงรถไฟสายปาดังเบซาที่
ครับอันนี้ก็ดังมาก
คนด่านเกวียน ทำไว้นะครับก็คือเป็นคน
ครับ
เขียนทำนองเป็นอะไรต่างๆทำทำนอง
ฮะครับ
นะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งคอนเสิร์ต นะครับหนึ่งคอนเสิร์ตสองก็ค่ายวรรณกรรมเพื่อ
ฮะ
ค่ายวรรณกรรมสำหรับนักเรียนค่ายศิลปะ นะมีศิลปินจำนวนมากมายนะ
ฮะ
ที่ กนกพงษ์เป็นแรงบันดาลใจของเขานะ
ฮะ
มาร่วมกันจัดงานศิลปะ
อืม
นะมาร่วมกันจัดงานศิลปะ ให้กับ นักเรียนเล็กอันนี้เด็กเล็ก
ฮะเด็กเล็ก
นะเด็กเล็กประมาณ50-60 คน
ครับ
นะครับอันนี้เด็กเล็ก
ฮะ
ท่านจะเอาบุตรหลานไปร่วมก็ฟรีครับงานนี้
อืมนะฮะ
นะครับ แล้วก็ที่ เป็นการสร้างตำนานไว้เป็นที่แรกก็คือการประทับมือศิลปินแห่งชาติ
โอ้
ในวันอาทิตย์นะครับในวันอาทิตย์วันที่9วันสุดท้ายของงานเลยครับ
ครับ ฮะ
ตรงนี้
ครับฮะ
ครับ
ผมได้
ก็อยู่ที่พัทลุงนะ
ครับฮะ
ต้องปักหมุดไปลาใต้โหนด
ฮะ
ลาใต้โหนดพัทลุงนะครับวันที่7
ฮะ
8 9 กุมภาก็คือสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่จะถึงครับ
ฮะ ครับผมดูรายชื่อ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับศุกร์เสาร์
ครับผมดูรายชื่อศิลปิน และก็ในส่วนของคนในแวดวงวรรณกรรมและศิลปะและน่าสนใจมากนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับคุณจำลองฝั่งชลจิตไพฑูรย์ธัญญา นะครับแล้วก็แหมกวีที่ผมชื่นชอบนี่ก็คือวิสุทธิ์ขาวเนียม แล้วก็คนเขียนสารคดีที่ผมชื่นชมนี่คุณวีรศักดิ์จันทร์ส่องแสง
วีรศักดิ์นะ
นะครับ
วีรศักดิ์ที่เขามีแรงบันดาลใจจากกนกพงศ์เลย
แล้วก็บก. ฮะครับ
วันนี้แบบว่าเหมือนกับอยากเป็น ลูกศิษย์ก้นกุฏิเหมือนกับวิสุทธ์นั่นแหละ
ฮะครับ
ครับ
ฮะ
ครับ
แล้วก็บรรณาธิการที่ผมเคารพเนี่ยคุณจตุพลบุญพัฒน์
จตุพลนะ
ฮะ
โอ้
นักแปลที่ผม
อีกคณะหนึ่งที่ตามมาก็คือ เลขาของสมเด็จฮุนเซนที่ได้เป็นกวีรางวัลซีไรต์
ฮะ
ก็คือดร.ลึกจุมโน
ฮะอันนี้เพื่อนรักผมเลยพี่เจน
คนนี้ เป็น <laughs> เพื่อนรักเลยโอ
เพื่อนรักเลย้นะฮะ
คน
ครับผม
นี้พอเรียนจบปั๊บเนี่ยพอมาเป็นนักเขียนปั๊บเนี่ยลาออกจาก
ครับ
การเป็นเลขา ของท่านอุนเซนเลยนะ
ฮะครับ จุมโนเนี่ย
เพราะว่าอยาก
ลึกจุมโนเนี่ยพี่เจนเขาได้ทุน
เป็นนักการศึกษาเป็นนักการศึกษาเลยตอนนี้
เขาได้ทุนของสมเด็จพระเทพมาเรียนในประเทศไทยนะ เป
โอ็
นนักศึก้ษาทุนสมเด็จพระเทพนะ
โอ้ โอ้
นะ
ผมเพิ่งทราบแต่ว่าเขาเป็นเลขานุการของ
แล้วผมก็เพิ่งทราบ
เป็นทีมเลขานุการของท่านอุนเซน
ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าเขาอยู่ในตำแหน่งนี้นะ
ครับครับครับ
<laughs> นะ แล้วก็
แล้วพอเปลี่ยน นายกเป็น
ครับ
อุนมาเน็ตเนี่ย
ฮะ
นะท่านอุนเซน ก็ถามว่า ทำไม ไม่อยู่ในตำแหน่งก็บอกว่าอยากจะไปสร้างครูที่วิไลสร้างครู
ฮะ ครับ
นะที่วิไลสร้างครูเพราะว่าจะอยากสร้างคนรุ่นใหม่ในมิติใหม่ๆที่ก้าวหน้าพัฒนา
ฮะ
แล้วก็อ่าน โลกใบเล็กของซันมานและเอาไปให้นักศึกษาเรียนปรากฏว่า
ฮะ
พออ่านแล้วก็อยากมาให้ถึงบ้านขนมพงศ์
ฮะ
แล้วก็ <laughs> อยากมาดูว่าจะเอาเรื่องของการทำค่ายวรรณกรรมและการประทับมือศิลปินแห่งชาติ
ครับ
ไปใช้ที่กัมพูชามันจะสามารถที่จะเป็นกรณีศึกษาได้อย่างไรครับอันนี้ก็คือ
ฮะ
ที่ทางกัมพูชานำคณะมาในเวลานี้ครับ
ครับแล้วก็แม่นักแปลอีกท่านหนึ่งซึ่งผมติดตามผลงานเป็นนักแปลที่เขียนกวีได้บ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ นะครับ
โอ้แปลเรื่องใหม่เรื่องคนแคระเนี่ยนะโอ้โห ไอ้นี่ก็คือ ราชบัณฑิตที่พิจารณาโนเบลแล้วก็มาได้รางวัลโนเบลก็คือพาเราเคยคิดนะครับมีรัฐิสายหลอยนี่
ฮะ ครับ ฮะ
อารุโนไทยแปลเล่มนี้
ครับ
แล้วต้องหงายหลังนะครับทั้งสนุกทั้งมีสาระแล้วก็เป็นปรัชญาให้กำลังใจในการทำงาน
ฮะ ฮะ ครับ อันนี้เป็นคนเสื้อแดงเหมือนผมพี่เจน
ครับ ครับครับครับ
เป็นคนเสื้อแดงเหมือนกันเพราะว่าเชียร์ลิเวอร์พูล
ครับ
นะฮะ
ผมก็เพิ่งทราบนะเพราะว่าไปที่ไหนก็พูดถึงลิเวอร์พูล
ครับผมเนี่ยฮะท่าน
สายเดียวกัน
ครับท่านผู้ฟังครับนี่คือสิ่งที่อยากจะเชิญชวนแฟนๆรายการเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสนะครับไปร่วมงานนะครับงานเขาจะมีวันที่7ที่8ที่9นี้ นะครับที่
ไม่พูดถึงนายกสมาคมนักเขียนและทีมงานก็ไม่ได้เนาะ
หลาดใต้โนด ได้ครับผม
ตั้งใจไปงานนี้เลย
ครับผมฮะ
นะ ตั้งใจไปงานนี้เพราะว่านายก สมาคมคนนี้ เป็นคนที่อยู่ร่วมกับเราในเหตุการณ์สิ้นได้สิ้นบายสีประชาชีประชุมเพลิงนะ
ฮะครับ
ในงานนั้นเป็นคนแรกที่ยกธงมาเลยนะครับ
ฮะครับ
ก็คือคุณนฤภพสวัสดีรักษ์ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่า เป็นลูกสาวคุณป้าสุพัฒน์สวัสดีรักษ์นะครับ
ครับฮะ
นะแต่เห็นว่าคนนี้มาเป็นคณะแรกเลย
ฮะครับ
<laughs> วันนี้ ไปหากนกพงศ์ถึงบ้านกนกพงศ์ครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับอย่างที่พี่เจนบอกปักหมุดไปที่หลาดใต้โหนดเลยอย่างนี้การเดินทางสะดวกสบายมีทั้งเครื่องบินและก็รถไฟ นะครับเครื่องบินอาจจะต้องไปลงที่หาดใหญ่นะครับหรืออาจจะต้องไปที่ตรัง
หาดใหญ่ตรังหรือว่านครศรีธรรมราชนะ
ครับ แล้วก็ต่อรถไปที่นั่นนะครับน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่งานเรื่องของวรรณกรรมอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของศิลปวัฒนธรรมแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
ภาคประชาสังคมด้วยแล้วก็เท่าที่ผมดูนะข้อมูลที่มีอยู่ในมือเนี่ยจะมีนิทรรศการกริกของลุ่มทะเลสาบสงขลานะครับแล้วก็มีการแสดง
ครับครับ โอ้งานสวยมากงานสวยมากเพราะว่ามันดังไปถึงชวาดังไปถึงอะไรเลยครับไอ้นี่ก็อยากให้ไปดู
ครับ แล้วก็ที่ปิดท้ายเนี่ยแอบซุ่มไว้ตามบุคลิกเลยนั่นก็คือการแสดงงานศิลปะของศักดิ์สิริมีสมสืบศิลปินแห่งชาติอีกเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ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  ครับครับครับ
เอาละครับวัน
แล้วก็ทีมภูเก็ตทีมสุราษฎร์ธานี ทีมนครศรีธรรมราชก็มาผนึกกำลังกัน
ครับ
เขาก็จะติดตั้งด้วยตัวเองอะไรตัวเองอธิบายด้วยตัวเองด้วยนะคน วาดภาพ
ครับนะครับ
ใครไปก็จะเห็นศิลปินอธิบายภาพของ เขาอยู่นะครับ แล้วก็ศิลปินเหล่านี้จะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตหุบเขาฝนโปรยไฟด้วย
ครับ
นะคนละนิดคนละหน่อย
ครับ เอาละถ้าใครคิดว่าจะแล้วจะไปอย่างไรฟังแล้วเนี่ยยังไม่สามารถเนี่ยติดต่อไปที่สำนักพิมพ์นาครได้เลยเข้า
คนละนิดคนละหน่อย น่าจะสนุก สุปัน
Google Search เลยสำนักพิมพ์นาครเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็จะมีเบอร์ขึ้นมาก็ติดต่อประสานงานได้ที่นั่น
ได้ครับได้ ครับได้ครับได้ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เจนมากครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากที่ช่วยกันคิดถึง งานค่ายของกนกพงศ์และก็งานคอนเสิร์ตรวมถึงประทับมือศิลปินแห่งชาตินะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ได้รับทราบข่าวสารครับ
เอาละครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วผมสุปันรักเชื้อและคุณเจนสงสัมพันธ์และก็ทีมงานลาแฟนๆรายการกันไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus